หลายคนยกให้เป็นตัวแทนหมู่บ้าน กานต์ ทัศนะ เดือดซัดแฟนคลับ ศิลปินรุ่นน้อง หลังพาดพิงไม่ให้เกียรติศิลปินรุ่นพี่ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับซอง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องเล่าข่าวสารเนาะครับผมเนาะเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหลาน้อย กันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง ต้องบอกว่าสุดเดือดจริงๆนะครับผมเนาะอ่าในโซเชียลณขนาดนี้ กับการที่ทางการทัศนะนะครับผมเนาะอ่าหรือหลายคน อ่าที่ติดตามอ่าภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับผมเนาะจะฮู้จักในนาม บักเดียวนะครับผม ได้ออกมาฟาดเดือดพี่น้อง คนที่อ้างตัวบ่าวอีสานขอใส่คำว่าคนที่อ้างตัว ว่าเป็นแฟนคลับนะครับผมเนาะของศิลปินรุ่นน้อง อ่าที่ประกวดรายการดัง อ่าเว้าส่ำนี้พี่น้องก็น่าจะฮู้นะครับผมเนาะพี่น้องก็น่าจะฮู้แล้วว่าคือใคร
ก่อนที่จะเดือดขนาดนี้ตอนดึกนะฮะ คือก่อนหน้านี้หลายเดือนเราก็เคยโดนไปรอบหนึ่งแล้ว เราโดนมาว่าทำไม เอฟ ซี ถึงสู้น้องคนนี้ไม่ได้เราเรามาเจอ ที่มาคอมเมนต์พี่เราทำไมไม่เปลี่ยนจาก พี่เปาเป็นน้องเขาอะไรเงี้ยอืมคำพูดพวกเนี้ยความจริงมันต้อง ตัวน้องเองและผู้ใหญ่ทางฝั่งน้องเองควรที่จะจัดการได้แล้ว ผมผมมองแค่นี้ครับควรที่จัดการอย่างเป็นจริงเป็นจังเพราะว่าตอนนี้ มันแทบจะไม่มีใครกล้าที่จะร่วมงานกับน้องเลยเพราะว่า ศิลปินแบบผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะคือ เอฟ ซี เขาลงหมดเลย ใครที่ไปงานกับน้องใครที่ขึ้นเวทีคู่กับน้องมีปัญหาหมดเลยมันกลับกลายเป็นว่า สุดท้ายแล้วมันไม่มีใครอยากจะไปงานกับน้องเลยตอนนี้มันเป็นที่ เอฟ ซี ครับ คือตัวน้องอ่ะน้องเด็กทำงานหาเลี้ยงครอบครัวน้องไม่รู้เรื่องอะไรหรอก แต่ด้วยความที่ว่าผมมองว่าผู้ใหญ่ที่ใกล้ตัวน้องไม่ว่าจะเป็นคุณครูน้องเลยต่างๆอ่ะเรารู้สึกแค่ว่าน่าจะจัดการให้หนาแน่น มากกว่านี้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ คนศิลปินในวงการรุ่นพี่หรือครูบาอาจารย์มองน้องว่าเป็นเด็กก้าวร้าวผ่านจากมุมมองจากแฟนคลับ เรารู้สึกแค่ว่าเอ้ย ความจริงแฟนคลับมันเป็นหน้าเป็นตาของศิลปินมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการจัดการกับแฟนคลับเรายังไงให้มันเหลือคนประเภทอย่างนี้น้อยที่สุดผมยังไม่มีโอกาสได้เจอน้องเลยแต่ถ้ามีโอกาสได้เจอน้องก็เราเราไม่ได้มีความรู้ที่จะไปแนะนำขนาดนั้นแต่เราแค่อยากจะถ้าเราพูดได้เราอยากจะพูดว่าเอ้ยความจริงอ่ะอยากจะให้ผู้ใหญ่ฝั่งน้องอ่ะจัดการกับกลุ่ม เอฟ ซี พวกเนี้ยที่ออกมาแบบถ้าพูดภาษาบ้านเราคือปีนเกลียวกับศิลปินรุ่นพี่ต่างๆอ่ะเพราะว่าค่อนข้างเยอะพี่ๆหลายๆศิลปินก็ทักมาว่าผมกลายเป็นเหมือนตัวแทนหมู่บ้านที่แบบกล้าพูด เพราะตั้งแต่ผมพูดไปผมพูดตามตรงเลยว่ามีแต่คนเห็นด้วยกับผมเพราะว่าเราพูดในมุมมองของความจริงเราไม่ได้ไปพูดว่าน้องผิดเฮ้ยน้องนิสัยแย่เราไม่เคยไปพูดถึงน้องเลยเราพูดในมุมมองของอ่า part ของแฟนคลับของน้องสิ่งที่ผมพูดมันผมว่ามันเป็นความจริงมันเป็นความจริงที่ที่เราเห็นแล้วก็พี่ๆศิลปินในวงการโดนเยอะ ผมอะ รักในเสียงน้องนะเพราะผมก็ติดตามน้องมาตลอดตั้งแต่น้องประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเราอยากให้ศิลปินแบบเนี้ยไปได้ไกลเพราะผมเห็นข้อดีของน้องตรงหนึ่งคือว่าเราไม่เห็นศิลปินลูกทุ่งที่ปิดวิกแล้วคนเยอะมากขนาดนั้นจนล้นสังกะสีในในเพลงลูกทุ่งภาคกลางเราไม่เห็นแล้วเราจะเห็นแค่เป็นลูกทุ่งอีสานใช่เรารู้สึกแค่เฮ้ยเนี่ยมันคือแบบถ้า ถ้าทำน้องดีน้องคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่น่าจับตามองแต่น้องจะไปได้ไกลหรือไม่ได้ไกลตอนนี้วินาทีนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวน้องเพราะน้องตอนนี้มีครบทุกอย่างทั้ง น้ำเสียงต่างๆมันอยู่ที่แฟนคลับล้วนๆคือเขาก็โดนแบบว่าบางคนเขาก็ขึ้นได้ขึ้นก่อนก็โดนด่าว่าเอ้ยทำไมไม่ให้ศิลปินที่เขารักขึ้นก่อน เอฟ ซี จะต้องเป็นยังไงคือเราจะ เอฟ ซี ของน้องจะมาเม้นบอกผมว่า มันมีแต่พวกแอคปั่น แอคปั่นที่จะจ้องทำลายน้องเหรียญมันมีสองด้านผมก็เลยตัดสินใจตอบกลับไปว่าเหรียญมีสองด้านก็จริงแต่ทำไมถึงแสดงด้านนี้บ่อยเหลือเกิน ถูกต้องไหมครับเหรียญมีสองด้านด้านดีทำไมมันน้อยกว่าด้านลบ ใช่ผมงงแค่นี้คือน้องเป็นคนที่มีความสามารถ ต้องยอมรับอย่างนี้น้องเป็นคนมีความสามารถและน้องเป็นคนที่เสียงดีมากอันนี้เราไม่ติดน้องมีพร้อมทุกอย่างแต่ตอนนี้สิ่งที่มันไม่พร้อมและสกัดขาน้องคือแฟนคลับกลุ่มแบบเนี้ยที่จะทำลายอนาคตน้องผมพูดอย่างนี้เลย ผมกล้าพูดอย่างนี้เลยน้องจะไปไหนได้ไม่ไกลเลยถ้ายังมีแฟนคลับกลุ่มแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้ารักน้องจริงสนับสนุนน้องลดซะทิฐิบางอย่างมันไม่มีใครดีไปซะทั้งหมดมันไม่มีศิลปินทุกคนผม ก็ไม่ได้ดี เราไม่ได้แบบ perfect ไปซะทุกอย่างมันไม่มีใครดีเลิศเลอก่อนกว่าใครทุกคนมีอิริยาบถเอกลักษณ์ของแต่ละคนเพราะฉะนั้นผมมองว่า ให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่าเคารพการตัดสินใจของแต่ละพื้นที่ไม่ว่าคุณจะขึ้นก่อนขึ้นหลังไม่ว่าคุณจะไปไหนต่างๆผมเชื่อว่าตัวน้องอ่ะทำถูกแล้วตัวน้องทำดีแล้วแต่แฟนคลับตอนนี้ทำไม่ถูกมีคอมมีคอมเมนต์มาแล้วไอ้การอิจฉาเด็ก ผมก็เลยว่า ผมศึกษามารอบด้านผมเห็นหมดแล้วผมนั่งอ่านทุกกระบวนการนะครับผมนั่งอ่านแทบจะทุกคอมเมนต์ผมถามคำหนึ่งว่าในพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ย ผมจะไปอิจฉาเด็กทำไม เด็กเกิดใหม่วงการลูกทุ่งเกิดใหม่ ยิ่งดีเพราะอะไรเพราะผมอย่างที่ผมเข้ามาในพื้นที่ของแกรมมี่โกลด์ผมตั้งใจที่อยากจะพัฒนาลูกทุ่งภาคกลางให้มันกลับมา mass อีกครั้งเพราะฉะนั้นบุคลากรเหล่านี้เด็กเหล่านี้ ยิ่งเขาเกิดขึ้นมาแบบมีคุณภาพยิ่งดี ผมมองว่าเฮ้ยถ้ายิ่งน้องเกิดโตขึ้นมาแล้วผมถามจริงนะ ผมแบบเนี้ยผมจะไปอิจฉาน้องทำไมผมจะไปแทนน้องได้เหรอผมก็แทนไม่ได้แล้วน้องจะมาแทนผมมันก็แทนไม่ได้อีกครั้ง อืมใช่ครับหิวอยู่แล้วผมขายคอลลาเจน ใช่ผมขายคอลลาเจนแพมิโกครับผมผมเป็นผลิตภัณฑ์ของผม
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดขนาดแฟนผมโพสต์บอกเลิกมันก็คอนเทนต์นะนะทุกคนหิวแสงแล้วฮะเรามีแสงในตัวของเราเองอยู่แล้วแต่ว่าแสงของเราคือแสงต้องถูกและควร
ไม่แล้วอย่างตอนที่อ่านว่าไอ้อิจฉาเด็กนี่เราเป็นไงมือสั่นหรือยัง
มือสั่นกำลังจะกดพิมพ์แล้วอะไรโกรธแล้ว แต่ผมกลัวแม่และครอบครัวโทรมาด่าบอกว่าพอแล้วลูกพอแล้ว นะครับผมก็เลยแบบว่าเออยับยั้งไว้ก่อนตอนแรกผมมีอีกอย่างหลายอย่างเลยที่จะโพสแต่เรารู้สึกว่าเราเหยียบไว้แค่นี้พอแล้ว
แสดงว่าสิ่งที่การพูดวันนี้เราก็รู้สึกว่าเราเป็นห่วงอนาคตของน้องนักร้องคนนั้น
ใช่ครับเพราะว่าผมยังพูดกับคนรอบข้างอยู่เลยว่าผมยังพูดกับศิลปินครูบาอาจารย์อยู่เลยว่า ต้นข้าวเป็นคนที่มหัศจรรย์มาก คือผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมขอฝากไว้เลยนะอีกอย่างหนึ่ง อย่าเอาน้องไปเปรียบเทียบกับครูเพลงชั้นครู อย่าหยุดให้น้องได้เดินทางในสิ่งที่น้องเป็น พอทุกคนรอบข้าง ศิลปินต่างๆ เอฟ ซี ต่างๆมองว่า น้องเป็นตัวตายตัวแทน น้องก็จะเป็นตัวตายตัวแทนอยู่แค่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นบอกน้องเลยว่าสิ่งที่น้องเป็นรักในสิ่งที่น้องเป็นดีที่สุดให้น้องได้เป็นในสิ่งที่น้องได้เป็น
เรื่องนี้นะครับผมเนาะที่มีคนที่อ้างตัวว่าเป็นแฟนคลับเนาะครับผม อ่าไปคอมเมนต์ เขาต้องให้ความเป็นธรรมกับศิลปินนำว่าน้องไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย อ่า ซึ่งทางการทัศนะเนาะครับผมเนาะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์และออกมาเว้าซึ่งอาจจะมีชื่อของศิลปิน แต่ทางอ่าการเองกะบ่ได้โทษศิลปินเนาะครับผมเนาะแต่พูดถึง เอฟ ซี บางคน ที่คอมเมนต์บ่ให้เกียรติเนาะครับผมเนาะด้อยค่าศิลปินรุ่นพี่ ซึ่งบ่าวอีสานเองเห็นคอมเมนต์ประเภทนี้บ่ เห็นนะครับผมเนาะซึ่งส่วนมากจะอยู่ทาง แอปฟ้า อ่าที่บางเทียบ่าวอีสานลงคลิปอีหลาน้อยไปคลิปอีหลาร้องเพลงก็สิมีประเภทเขามาคอมเมนต์แบบประมาณว่า คนนี้ร้องดีกว่าอ่าสู้คนนี้ไม่ได้ ลองประชันกันบนเวทีไหมมันมีจริงๆนะครับผมเนาะ เอฟ ซี ประเภทนี้ที่เขามาป่วนเขามาปั่น ซึ่งเฮากับบ่ได้ฟันธงว่าเป็น เอฟ ซี จริงๆหรือไม่หรือ แค่อยากเข้ามาสร้างประเด็นบ่าวอีสานกับพยายามที่จะ อ่าปล่อยผ่านนะครับผมเนาะเราพยายามที่บ่ตอบโต้เพราะเรารู้ว่าถ้าเฮาตอบโต้ไปผลกระทบมันไปตกที่ตัวศิลปินมันบ่ได้ไปตกที่คนที่เขามาคอมเมนต์ อ่าซึ่งอันนี้ก็อยากฝากเนาะครับผมเนาะตามกลุ่มต่างๆ ที่ อ่าเป็นกลุ่มที่สนับสนุนน้องเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องถ้าเห็นคอมเมนต์ประเภทนี้พี่น้องอ่าคอมเมนต์ที่ด้อยค่าอ่าศิลปินรุ่นพี่เห็นคอมเมนต์ที่บ่ให้เกียรตินะครับผมเนาะศิลปินคนอื่นบ่ว่ารุ่นพี่รุ่นน้องละนะครับผมเนาะเอาเป็นศิลปินคนอื่นจังซี่ พยายามที่จะลบออกซะ พยายามที่จะเตือนกัน หรือบล็อกเนาะครับผมเนาะ ออกไปเลย มันจะเป็นผลดีต่อน้อง มันจะเป็นผลดีต่อศิลปิน อันนี้บ่าวอีสานขอฝากเตือนไว้นำ แล้วก็โพสต์เนาะครับผมเนาะที่มันจะเป็นสุ่มเสี่ยง อ่ากะบ่สมควรที่จะกดอนุมัติ อ่าก็ฝาก F อ่าแอดมินแต่ละกลุ่มของน้องที่อ่าสนับสนุนน้องนำ ซึ่งการออกมาเตือนเนาะครับผมเนาะของทางกานต์ ทัศนะในครั้งนี้ ถ้าเรามองในในแง่บวก มันก็ถือว่าเป็นข้อดีได้พี่น้อง อ่าที่หลายคนเนาะครับผมเนาะจะได้ออกมาแบบปกป้องน้อง อ่าแล้วก็เตือนซึ่งกันและกันในกลุ่ม ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเป็น FC ของน้องจริงๆบ่มีผู้ใดคอมเมนต์ลบๆดอกนะครับผมเนาะถ้าฮักน้องแบบอีหลีอ่าอยากสนับสนุนเด็กน้อยอีหลี แต่ในทางป้องกันแต่ละกลุ่มควรมีวิธีป้องกันแบบไหน หรืออะไรยังไงแบบไหน ซึ่งล่าสุดบ่าวอีสานก็ได้เข้าไปเบิ่งในกลุ่มที่สนับสนุนน้องที่อ่าบอกว่าเป็น FC ของน้องศิลปินคนนี้คือกัน บางคนยังคอมเมนต์ประเภทประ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 เภทว่า กานต์เป็นใคร ไม่รู้จัก คนนี้เป็นใคร คุณมีสิทธิ์อะไรมาบอกมาสอน ถ้าผู้ใดเป็นเจ้าของโพสต์หรือเป็นแอดมินบล็อกได้บล็อกนะครับผมเนาะอันนี้บ่าวอีสานเตือนด้วยความหวังดีจากที่เฮากะเห็นหลายๆอย่างผ่านมาแล้วนะครับผมเนาะด้วยความฮักด้วยความหวังดีที่มีต่อน้องนะก็อยากให้น้องเดินบนเส้นทางฝันได้ไกลนะครับผมเนาะตอนนี้เฮาก็ต้องยอมรับกันกันตามตรงนะพี่น้องนะครับผมเนาะตามที่มีกระแสออกมา ศิลปินหลายๆคนเนาะครับผมเนาะบ่กล้าที่จะร่วมงานกับน้อง เพราะเมื่อไปร่วมงานแล้ว มันก็เกิดดราม่ามันก็เกิดกระแสลบๆเนาะครับผมเนาะอ่านู่นนี่นั่น ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เนาะครับผมเนาะแล้วก็จะย้ำเตือนอยู่เสมอการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเด้อพี่น้อง เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรา ให้เกียรติคนที่เฮาฮักเฮาก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ